สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน ลัคนา กงแก้วค่ะ และสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานเกษตรกร พื้นที่อำเภอขุนหาญค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2568 ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง JWR บ้านสุขสมบูรณ์ ตำบลพลาน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ นายเกษมสาร ศรีพลทอง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยนายธนาศักดิ์ หลักเพชร หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ และพนักงานสำนักงาน ได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานและรับฟังปัญหาความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอขุนหาญ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรกรรมผสมผสาน การบริหารจัดการพื้นที่ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อติดตามการดำเนินงานของเกษตรกรในพื้นที่ พร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนงานด้านเกษตรกรรม พร้อมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนศูนย์เรียนรู้ให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรในจังหวัด สภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษจะน้อมนำข้อมูลและข้อเสนอจากพื้นที่ ไปใช้ประกอบการวางแผนและผลักดันเชิงนโยบาย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและรายได้ของพี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ